รู้จะไม่อยู่ประมาณ3 วันนะครับ
ไปไหนเหรอครับ
รู้จะไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวไหนเหรอครับ
รู้จะไปเที่ยวทะเลครับ
ไปทะเลเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
หนูมาอีกที30เลยนะ
30เลยเหรอ
ใช่
อันมันไม่ใช่3 วันนะมัน5 วันนะ
ฮัลโหลพี่
นึกว่าไปทำงาน
26ถึง
ฮัลโหลแชทหนูไม่เคยคิดมากกับอะไรนะคะ คือถ้าจะเม้นว่าหนูว่าคิดดีๆนะ คือหนูว่าไม่เคยอคติหรืออะไรกับใครนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ถ้ามาว่าหนูมั่วๆคือหนู
ขอโทษ
ขออนุญาตพูดนะคะ
ไม่ขอโทษด้วยเอ้ยเก่าจัดเลย
ไม่มองพี่ผมเลย
ขอโทษครับพอดีเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ
คนขับแบบวิ่งไม่สนโลกเลย
อะไรคะพี่บัง มาดูหนูรอบที่เท่าไหร่
ชนผมทำไมครับ
เชื่อหายเลย
ไม่ขอโทษกันด้วย
เจ็บนะเจ็บนะรู้ไหม
คือแบบนี้แจ็คไม่โอเคนะครับ
กอดด้วย
พี่แจ็คไม่โอเคแต่เจอพี่บางราม JK หน่อยไหมเอาไหม
เอาเรื่อง
แม่ แชทแท็กมาเยอะมากหนูไม่ได้ดูเยอะมาก ประเทศเปิดหรือยังอ่ะ ขอเข้าไปดูแป๊บ ปวดหลังวะ ขำตาย ปิดปรับปรุงชั่วคราว ซีมันทำอะไรอยู่วะ ไปดูมันดิ มันพอแล้วใครอยู่ปะ
เดี๋ยวหนูเลทไปให้ลูกนะคะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งลูกหนูโกยังวะ โกหรือยังไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นช่องเลยอ่ะ แต่คิดถึงนะไม่เจอนานแล้วอ่ะ เราเกือบอาทิตย์นึงแล้วมั้งฮะ
ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งฮะ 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 แสงตามบีบต้องบีบจมูกนะเว้ย ก็เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งฮะ รออะไรอ่ะ คือมันต้องเสียงจริงๆคือมันเสียงปกติไม่ได้นะ ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งฮะ อื้อ อื้อ มันชอบพูดอย่างนี้บ้า
เขาก็ฟังกันทั้งนั้นแหละครับมันก็ชอบกันทั้งนั้นแหละ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ฝากไปบอกที
แอบแซวนะ
เย่ และ โอ้ย ชอบหนูชอบอันนี้ว่ะ
ใช่ไหมวะ คุณว่าไงบ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่นี่บอกก็ไม่โชว์ไงอ๋อก็ไม่โชว์เหรอ ว่าแต่ว่าใครถ่ายวะเนี่ย
เย
ไป้เม้นแซวมันก่อน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรเหี้ยหนูบอกเลยอีสัตว์เนี่ย
อ้าวทำไมเม้นไม่ได้
ไอตัวหลังโกไอเหี้ย
อันนี้คือมันแลกอะไรเนี่ยงง
ใช่ไหมวะ
มันตัวหลังโกเลยอีเป็ดเนี่ย
มันด่ากูอีกแล้วอีสัตว์ อีเหี้ย
อู้หูไหนดูดูดูแม่งดิ ไอเชี่ยนี่นะอันนี้อะไร
<laughs> อีเหี้ย
อ๋อไม่มีเสียง โอ๊ยไม่อยากดูคลิปไม่มีเสียงงำ
แหมไอสัตว์ด่ากันขนาดนั้นเสียงมันถูกลบไงอีเหี้ย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
มันดูคลิปนี้อีกแล้วอีเหี้ย
อันเนี้ยอุบาทมากหนูบอกให้จริง
เสียงหล่อจังเลยพูดอีกรอบได้ไหมคะชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาเจครับ
พูดยาวๆกว่านี้ได้ไหมคะ
ไอสัตว์
ชื่ออาเจครับ
ๆเอี้ยไอ้บ้าเพศไอ้ที่ตัน
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 18 ครับ
บ้าเพศจัดไอ้สัตว์
คือแบบน้องรู้ไหมคะว่าน้องอะซาวดีมากเลยอะ
ดูมันด่าหนูดิ
คือพี่อยากให้น้องแบบพูดแบบนานกว่านี้
อ๋อเผากูเละ
ใช่เหรอครับ ไม่บอกหรอครับ
ใช่
แล้วพี่กลับแล้วนะครับหายไวๆ
อืม
ใครเป็นไร
ใครเป็นไรคะของจริง
หายไวๆนะครับ
คือเพื่อนพี่อะเขาแบบว่าเขาทำงานหนักอะช่วงนี้เขาเหนื่อยๆน้องช่วยแบบให้กำลังใจเขาหน่อยได้ไหมคะชื่อ
อ่าฮะ
ไอติม
อุ้ยวันนี้คริสต์มาสครับทุกคนเอ้ยมันเที่ยงคืนแล้วนี่นะวันคริสต์มาสใช่ไหมวันนี้คริสต์มาสนะคะ
สู้ๆนะครับพี่ไอติม
ไอ้เหี้ยตันมันโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้
ขอให้ซานต้าใจดีกับทุกคน
ไม่มีคำอะไรจะพูดนอกจากแบบอีตัวหลังโก
ส่วนซานตี้กับตันก็จะใจดีกับทุกคน
เออค่ะ ทุกคนไปอตลกใส่มัน
อตลกควยเลย
ว่างๆอ่ะ
หนูกำลังไอ้นี่เขากำลังจะเป็นแม่ลูกกัน
เย
Merry Christmas ครับ
้
Merry Christmas ครับ
เย
คริสต์มาส้แล้วคริสต์มาสแล
โคตรเห้มาะอ่ะจริงๆนะ
ว
เหมาะมากบ้านนี้เป็นบ้านแบบบ้านไม้บ้านหนูเป็น บ้านนี่อะไรอย่างเงี้ย
Merry Christmas ครับ Merry Christmas ครับ
นี่โลควาย
กัปตันอะ
โหไอ้เหี้ยแม่งเปิด
ชอบคนแบดๆค่ะมันเร้าใจ
ก็เพราะมันโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย เอ้า
อีเหี้ย
Merry Christmas ค่ะทุกคน
แม่งเผาหนู
Merry Christmas นะคะทุกคน
ทุกคนไปเม้นช่องซีลีนด่วน save กัปตันเร็วๆ
อันนี้
ไป
save กัปตันด่วนๆ
หาหนุ่มที่จริงใจครับผมเมื่อกี้กูเห็นป้ออัสสัมชัญบางรักเขาโพสต์ทวิตอยู่กับสาวกูรู้สึกอกหัก
ใช่หรอ
ไอ้เฮียมึงดูในทวิตกูอยากตายไอ้เฮีย
อุ้ยป้อสามหมออุ้ยอยากจะดู
มึงเขาอยู่กับ
ไอ้ตันดูไปเหี้ยอะไร
ใช่หรอป้อป้อปอเปล่าป้อปอเปล่าอุ้ยป้อ
กัปตัน ANP ทากะ UF
โอ้โหเหี้ยมันรอกูยับเลย
UF เย เย่เย่เย่ เย่กูดูหมดแล้วไอ้ตันที่จริงอ่ะ
Merry Christmas ครับ Merry Christmas ครับทุกคน save กัปตันเออ save กัปตัน
เย้
ฮัลโหล save กัปตันครับผม
ทุเรียนที่อะไรในเมืองไอตันมันไม่มี
เขารู้หรือเปล่าว่านิวน้ำเป็นคนอย่างนี้ไงแล้วพี่ก็เพิ่งรู้นะว่านิวน้ำเป็นคนแบบนี้เนี่ยเรื่องนี้เพื่อนๆจะต้องรู้นะ
โดยซิลินต่อ โอ้โหกูสามไม่ดูมาเจอที่ช่องอีเฮียนี่อีก
ไปเที่ยวไหนเหรอครับ
จะไปเที่ยวทะเลค่ะ
ไปทะเลเหรอ
มันซ้ำร้อยกูจัดเลยอีเฮีย
10เลยนะ
30เลยเหรอ
ใช่
อันนี้ไม่ใช่3
อะไรอ่ะ
วันนะมัน
ชิว
26ถึง29ค่ะ
ชิวๆเพื่อน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับแชทบ๊ายบายเอ้ยไม่เจอดิพรุ่งนี้ผม
มันจังไรนะไอซีรีนอะ
ไว้เจอกันวันที่29 30นะครับสำหรับ FiveM ไว้เจอกันวันนั้น แต่สำหรับเที่ยวนี่เดี๋ยวผมมา stream แต่ผมไม่เปิดย้อนหลังให้ดูนะ ผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน
ไม่เป็นไรเว้ยตัน
3 วัน 4 วันนี้ ตั้งแต่ปีใหม่มาไม่ได้ไปเที่ยวเลยขอไปเที่ยวพักผ่อนบ้างนะครับ
ตัวแม่งทำตัว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มันจังไรนะไอสัตว์
เอาชิบหายไม่ทันแล้วดูอยู่
มึงจังไรนะอีเฮียมึงดูกูอยู่เหรอมึงจังไรนะไอสัตว์
ไม่เป็นไรเพื่อน
มึงได้ยินกูไหมกูด่ามึงอยู่มึงได้ยินกูไหม
แค่เรื่องที่ผ่านไปผ่านมาเว้ย
แหม
คนเรามันเริ่มใหม่ได้เสมอไง
แหมอีปตลอยสัตว์
คือเพื่อนคือปัจจุบันไงเข้าใจปะเออเราทุกคนเคยมีอดีตใช่ไหมล่ะ
มึงนี่มันจังไรจริงๆดูแม่ง search กูแต่ละอย่างสิอีเหี้ย
ชิวๆนะ มันนานมาแล้วเพื่อนมันก็แค่เรื่องเก่าอ่ะเออมันเนี่ยมึงก็มีเรื่องเก่าๆเดี๋ยวกูหาให้ดูแป๊บนึงนะ
โอ้ยเหี้ย
เรื่องเก่าๆของกัปตัน
มัน
อย่าเก่ามากไม่ดีช่องนี้เก่ามากไม่
ไอ้ เหี้ย
ดีเท่าไหร่เรื่องเก่าๆของกัปตันเหรอ มันลบไป
แม่งด่ากูไอ้เหี้ย
พวกไฮไลท์แม่งอะเหมือนเครื่องคิดเลขเลยไอ้สัตว์ ตอนนี้เพื่อนพัฒนาละเออใช่มึงลบไปแล้วเหรอไอ้ตันโอ้ยเหี้ยตันแม่งลบไปแล้วภาพคือพวกเครื่องคิดเลขอะ
ไอสัตว์เทียนที่กูแบบเล่นเก่งๆแม่งแม่นี่นะเว้ย
เฮ้ยน่ารักเกิน
แม่งเอ้ยเหี้ยแม่งทำกูไอสัตว์